โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม อ่าวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเจ้าลิปโป้นะครับผมก็เป็นหนึ่งในตัว collabo มหาศึกคนชนเทพนะครับผมก็ตัวนี้เลยนะครับผม อ่าวันนี้เนี่ยจะมารีวิวในเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมนะครับก็คือนักรบผู้ดุร้ายและบ้าคลั่งลิปโป้นะครับผมแต่ว่าถึงจะเวลหนึ่งร้อยสี่สิบแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะจัดเกียร์ให้เรียกว่าค่อนข้างสุดระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับเจ้าลิปโป้ อ่า ก็นะครับผมเจ้าลิปโป้เนี่ยถ้าปั้น max เนี่ยเลือดเนี่ยจะเป็นจะเป็นเรียกว่าเป็นอันดับสองของเกมเลยนะครับผมที่เป็นตัวเลือดแตะเป็นเลือดสิบสองล้านอีกตัวหนึ่งของ เกมนี้ก็ว่าได้นะครับด้วยค่าเลือดอยู่อันดับสองของเกมเลยก็ว่าได้ถ้าปั้น max ซึ่ง ผมก็ไม่น่าจะปั้น max นะครับตัวนี้แต่แต่ว่าเนี่ยจะมารีวิวให้คร่าวๆก่อนว่าตัวนี้เนี่ยพอจะมีค่าแฝงอะไรที่น่าใช้หรือเปล่านะครับผมก็ในวันนี้นะ สำหรับเจ้าริปเปอร์เฟยเซียนนะครับผม นะครับตัวนี้เป็นนะครับสายพลังธาตุน้ำซึ่งธาตุน้ำในเกมเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะสำหรับตอนนี้นะครับความในการโจมตีที่ปกตินะครับความในการเคลื่อนที่อยู่ที่เร็ว status ก็อยู่ใน basic พื้นฐานนะครับผมนะอ่า นะครับก็ ระยะยืนของมันอยู่ที่ข้างหน้ากับห้าสิบก็เป็นตัวชนใกล้นะครับผมก็แม่นยำ skill ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดูจะ basic พื้นฐานแต่แร่เนี่ยค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะครับอยู่ที่ สองพัน นะครับผมค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมส่วนเกียร์ที่ผมติดให้เนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นเกียร์ที่เรียกว่าค่อนข้าง อยู่ระดับที่ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์สูงนะครับผมผมให้อยู่ในเกณฑ์สูงนะสำหรับเกียร์นะครับแล้วก็มี buff ประจำเดือนนะครับเป็น buff ลดแร่ด้วยนะครับก็เลยแร่เดือนนี้เนี่ยก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับลิโป้ นะครับผม มาที่ skill กันนะครับ skill หนึ่งสร้างความเสียหาย สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลงในพื้นที่นะครับผมลดนะครับต้าน skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดอัตราการใช้ทักษะของศัตรู skill นี้ skill นี้เนี่ยกว้างอยู่ที่สองร้อยแปดสิบนะครับผมก็ค่อนข้างแคบไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ทะลุอมตะนะครับทำให้ตัวมันเนี่ยเรียกว่าความน่าใช้เนี่ยลดลงไปถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะครับผมนะครับ skill ที่สองนะครับผมเป็น buff กว้างอยู่ที่สามร้อยยี่สิบจุดนะครับนะครับเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับผมแล้วก็เพิ่มนะครับพลังป้องกัน defense rate นะครับต่างๆนะอยู่ที่ สี่หมื่น หน่วยนะครับถึงก็เป็น buff ที่ ดูจะไม่ได้เก่งนะครับผมสำหรับตัวนี้นะโดยโดยรวมเนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างธรรมดามากๆเลยนะครับสำหรับ Ripper เฟยเซียนตัวนี้นะครับผมก็ดูจะธรรมดาสุดๆเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็เลยจะจับมันมาดูว่าด้วยที่ค่ามันธรรมดาเนี่ยความถึกของมันในเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยพอจะเรียกว่ามีความเด่นขึ้นหรือเปล่านะครับผมเพราะถ้ามันไม่มีจุดเด่นอะไรเลยเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่อ่อนมากๆนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทดลองใน พี วี พี ว่า มันจะสามารถยืนไหวได้ไหมเมื่อเจอท่าน้ำบทโหดอย่างเอลซ่าอะไรพวกนี้ในเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยเจอพวกเซซุนะเอลซ่านะครับหรืออดัมหรือเมเลโอดักพวกนี้เนี่ยจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับผม อ่า เดี๋ยวผมก็จัดมันไว้ที่ ทีม B นะครับผม เดี๋ยวขอจัดทีมไปเล่นแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นะครับผม ขออนุญาตจัดทีมไป พี วี พี กัน นิดหนึ่ง โอเคนะครับผม แล้วก็ นี่เลย โอเค พร้อมแล้วนะครับผม อ่า พร้อมเลยนะ ลิปโป้เฟยเซียน นะครับ หรือเจ้าลิปโป้นี่แหละ เดี๋ยวไปลองดูใน พี วี พี กันเลยนะครับผม อ่า ก็มีคนมาตีผมอยู่เรื่อยๆนั่นแหละครับ อ่า หลังๆมานี่ เอ้ย เจอคนนี้นะ ลองดูกันครับ หลังๆมานี่คือแบบผมตีคนไทยบ่อยขึ้น เพราะว่าผมโดนคนไทยคนไหนตี ช่วงนี้ผมโดนคนไทยตีเยอะนะ ผมก็เลยแบบพยายามรีหาแบบคนไทยที่เคยตีผมก็จะสวนกลับไปหมดเลย นะครับ มาดูกันครับ อ่า เลขที่เจ็ดร้อยนะ นะครับผม มาดูกันว่ามันจะยืนไหวหรือเปล่านะครับผม อ่า skill ดูเท่นะครับผม skill ค่อนข้างดูเท่เลยนะครับสำหรับเจ้าลิโป้นะครับผม ก็มาดูนะว่าเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ย จะยืนไหวหรือเปล่านะ อ่า โอเคนะ โอเค อืม ตัวมันอยู่ไหนเนี่ย อ่า แต่บัฟเนี่ยยังเห็นอยู่นะ อ่า นะครับผม อ่า เฮ้ย ก็ยืนได้นะครับผม ความอึดนี่อยู่ระดับหนึ่งเลยนะ อ่า เดี๋ยว ผมขอไป เดี๋ยวผมเห็นมันไม่ชัดนะ ผมต้องขอ test ความอึดมันหน่อยในด่าน ด่านนี้เลยแล้วกันนะครับ ไม่ได้ test เอาชนะนะ test test ความอึดของมันนะครับผม นะครับ test ว่ามันจะ ยืนได้หรือเปล่านะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวขอ test ความอึดของมันนิดนึง นะครับผม เพราะว่าถ้า test ใน เพราะว่า ถ้า test ใน พี วี พี เนี่ยมันอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอ test ในเนี้ย อ่า test ว่ามันจะยืนได้หรือเปล่านะครับผม อืม อึดอยู่นะ เวลร้อยสี่สิบเนี่ยถือว่าอึดมากนะครับผมแต่ว่าโดน skill ง่ายไปหน่อยนะครับ อืมถือว่าอึดอยู่ครับ เวลร้อยสี่สิบถือว่าอึดอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องรีหาทีมที่ ว่า ดูตึงๆหน่อยละ นะครับผมชินจังนี่ผม ผมก็นับเป็นตัวที่แบบยิงนอกจากไม้แล้วมันยิงได้ทุกท่าเลยนะมันยิงหนักทุกท่าเลยนะ นะครับผมเลย ค่อนข้างไม่ค่อยอยากตีมันเท่าไหร่ นะครับแต่รอบนี้เนี่ยมาดูกันนะครับว่า ฮิปโป้ของเราเนี่ย จะทำผลงานได้ดีเปล่าอ่าโดน skill ง่ายครับ อืมตัวที่โดน skill ง่ายมากมากมากเลยครับผม สังเกตนะโดนไปแล้วเมื่อกี้ โอ้โห อ่าก็ยังพอ ถูๆไถๆได้นะ นี่ครับอยู่หน้าเลยตอนนี้ จะไหวหรือเปล่า จะเล่นได้หรือเปล่าลิปโป้ อ่าวิ่งตอกแตกตอกแตกไปแล้วนะ skill เท่นะ ขี่ม้านะค่อนข้างเท่เลย นะครับผม นี่ครับ อืม ดูไม่ค่อยโดดเด่นนะครับผมดูเป็นตัวที่ ดูงั้นๆไปหน่อยนะนะครับดูเป็นตัวที่งั้นๆไปหน่อยนะครับผม นะ ก็ดูเป็นตัวที่ไม่ได้ดูแข็งแกร่งอะไรนะครับ โอเค ทีมนี้ครับ นี่ครับผม นี่ครับโดน skill ง่ายนะ นะครับผมโดน skill ง่ายไปหน่อยนะครับ ก็โดยที่มันไม่ใช่เป็นตัวเก่งของโคลาโบนะครับผมแต่ที่ผมเอามารีวิววันนี้เนี่ยคือเอามารีวิวให้เห็นว่ามันแบบยังพอหยิบมาใช้ได้สักนิดหรือเปล่านะครับในลีกระดับมาร์ทเนี่ยยังเป็นตัวที่พอจะมีประโยชน์บ้างหรือเปล่าก็ ดูจากสภาพแล้วก็ผมว่าน่าจะ น่าจะลำบากน่าจะช่วยทีมไม่ค่อยได้นะครับด้วยที่มันไม่มีทะลุอมตะและ skill มันแคบ buff ของมันนี่ค่อนข้างเป็น buff ที่ไร้ประโยชน์ด้วยนะเอาจริง นะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นตัวที่อึดอยู่นะครับผมก็ สังเกตว่ามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยตายเลยนะ อ่าก็เป็นตัวที่ผมว่าอึดเลยนะในเลเวลในแค่เลเวลร้อยสี่สิบแต่ว่าแบบสามารถยืนได้ขนาดนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวที่เรียกว่าค่อนข้างเด่นนะครับในเรื่องการยืนนะครับผมก็ผมว่าก็ยังเป็นตัวที่เอ้ยชนโอเคนะครับเป็นตัวชนที่ผมว่าโอเคอยู่นะครับผม นะครับก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะมาเอามาเป็นตัวชนเนี่ย นะครับผมก็ลองดู นะครับผมก็หยิบมาใช้เล่นได้นะครับหยิบมาใช้แก้เบื่อแก้เครียดได้นะผมว่า นะครับผมแต่จะให้แบบอึดเท่าพวกโทวะพวกนี้ก็คงไม่ได้ นะครับผมเพราะว่าโทวะเนี่ยมันก็เป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับผมเนี่ยในเรื่องการยืนนี่คือแบบถึกถึกจัดๆเลยนะ อ่าแต่ก็ในเลเวลร้อยสี่สิบเนี่ยยืนได้ขนาดนี้ผมว่าถือว่าว้าวมากๆเลยนะ อ่านี่ครับทุกคนเวลร้อยสี่สิบแต่ยืนได้ขนาดนี้แต่ผมนี่ถือว่าว้าวมากเลยนะ เออ นะครับเป็นตัวชนที่ผมว่าค่อนข้างน่าน่าสนใจนะครับผมนะครับ แต่ก็ ถ้าให้เลือกปั้นแม็กเนี่ยก็แนะนำให้ไปเลือกปั้นตัวอื่นดีกว่านะครับผมที่มันยังใช้ดีกว่านี้แต่ถ้าเอามาเป็นตัวชนหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับในเดือนนะครับก็ผมว่าก็โอเคเลยแต่ผมว่าโอเคมากๆเลยนะครับชนแบบชนได้ดีมากๆนะอ่าแล้วก็มันมี buff ที่ทำให้ตีคีเนี่ยตีไม่ค่อยโดนนะคือ buff โจมตี buff หลบหลีกปกตินะอ่าก็อาจจะช่วยได้นิดหน่อยนะครับผมก็ อาจจะช่วยได้นะครับไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ โอ้โห เจอโปรครับ เดี๋ยวลองดีกว่า เขามีอดัมแม็กใช่ไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเอาลิปโป้เราไปเล่นสักหน่อยดีกว่า แต่ผมว่าน่าจะไม่ไหวนะ ขีปนาวุธไปช่วยหน่อย แต่ว่าน่าจะอาจจะไม่ไหวก็ได้ อ่า แค่มาดูว่ามันยืนกับอดัมได้ไหม นะ เล่นกับโปรครับ ตูม เฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจะแพ้จะแพ้เอา นะครับผม เออ เล่นเยอะไปหน่อย นะครับผม แต่ก็นะอย่าหาเล่นกันนะโปรเนี่ย นะครับผม ไม่ดีนะ หาเล่นโปรหาเล่นโปรกัน ขอดูหน่อย โห เกียร์ก็ดีนะ แต่ไปหาเล่นโปรนะมีอดัมด้วยนะ มีอดัมแม็กด้วยนะเกียร์แจกด้วยนะชิ้นนี้ เออ มีอดัมแม็กด้วยนะ แต่ไปหาเล่นโปรกัน โอ้โหเกียร์ก็ไม่ได้แย่เลยแต่ไปหาเล่นโปรกัน นะครับผม ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว สังคมเกม นะครับผม อย่าหาเล่นกันจริงโปร โอเคก็ จากที่รีวิวนะครับผมก็เรื่องความอึดเนี่ย คือเรียกว่าผม ในระดับเวลร้อยสี่สิบเนี่ยผมว่าหายากมากเลยนะในตอนนี้เนี่ย นะครับถ้าไม่ใช่ตัวท็อป collabo จริงๆนะคือน่าจะไม่มีตัวไหนเทียบได้แล้วมั้งตอนนี้ในเรื่องการยืนโอเคยังมีรีเจอร์อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ยัง ยังพอจะถูๆไถๆได้นะครับไอตัวนั้นอ่ะก็ยังพอยืนได้ครับแต่ก็ไม่ได้ยืนได้ขนาดนั้นเหมือนกันนะครับผมด้วยทำที่มันไม่ใช่ตัวท็อป collabo แต่ว่าถ้าถามว่ายังเอามาเป็นตัวชนได้ไหมผมมองว่ายังโอเคผมก็เอามามองเอามาชนเล่นๆผมว่าก็ยังโอเคนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับในเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบยืนได้ขนาดนี้นี่ก็ว้าวแล้วนะครับผมก็คลิปวันนี้เนี่ยก็มารีวิวให้ดูนะสำหรับลิโป้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ